สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ปั๊มนะครับปั๊มตัวนี้นะครับเป็นปั๊มจุ่มนะครับปั๊มจุ่ม DC Solar ปั๊มนะครับจะเป็นปั๊มขนาด300วัตต์แรงดันที่ใช้งานอยู่ที่24โวลต์นะครับตัวนี้นะครับส่งมาจากจังหวัดอยุธยานะครับส่งมาซ่อมแล้วก็เบื้องต้นนะครับ ก็ได้ทำการแกะตัวปั๊มออกนะครับเพื่อทำการตรวจเช็คดูแปรงถ่านข้างในนะครับตัวแปรงถ่านข้างในนะครับจะมี2ฝั่งนะครับตรวจเช็คดูว่าแปรงถ่านหมดหรือเปล่านะครับถ้าแปรงถ่านไม่หมดนะครับให้เราทำการตรวจเช็คตัวโรเตอร์ข้างในนะครับที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างแปรงถ่านนะครับว่าเป็นขี้เขม่าจากแปรงถ่านไปเกาะติดหนาแน่นเลยหรือเปล่าครับก็เมื่อทำการ แกะออกไปแล้วนะครับก็ทำความสะอาดด้วยเอาตัวโรเตอร์นะครับแกะออกไปทำความสะอาดด้วยน้ำมันเบนซินนะครับล้างเขม่าเศษขี้ของแปรงถ่านออกนะครับตรงจุดตรงโรเตอร์นะครับที่เป็นหน้าสัมผัสของตัวแปรงถ่านตัวนี้นะครับก็ทำการล้างทำความสะอาดเมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการประกอบเข้าคืนนะครับเป็นให้เป็นปกตินะครับก็คือก่อนหน้านั้นนะครับก็ทำการตรวจเช็คแล้วครับการตรวจเช็คนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ดูอีกคลิปนะครับว่าการตรวจเช็คขดลวดของปั๊มทำยังไงนะครับ
ครับเมื่อประกอบเสร็จแล้วก็ทำการทดสอบปั๊มน้ำนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับก็น้ำที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ
แรงดันน้ำก็ถือว่าออก
เต็มท่อนะครับท่อตัวนี้จะเป็นท่อ 3/4 3/4 นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทดสอบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาทำการทดสอบ โดยการนำไปจุ่มในบ่อนะครับ การทดสอบนี้นะครับจะทดสอบด้วย switching นะครับ switching ปล่อยแรงดันมาที่15โวลต์นะครับเพราะว่าเป็น switching 12โวลต์ปล่อยแรงดันมาที่15โวลต์แล้วก็วัดกระแสดูนะครับ วัดกระแสดูนะครับปั๊มกินอยู่ที่ประมาณ11แอมป์11 แอมป์ของแรงดัน15โวลต์นะครับก็ ปริมาณน้ำไหลก็จะได้ประมาณที่เห็นนะครับโอเคครับการทดสอบกับ switching ตอนนี้ก็จะเพียงแค่นี้นะครับให้ดูให้ชมนะครับเพื่อเป็น ประกอบกับการใช้งานต่อไปนะครับ